มันจะมีเสียง เสียงดังมากเลยครับ สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Enjoy and Fishing นะครับผมวันนี้ผมจะพาทุกคนมาเปิดกล่องสุ่มนะครับ ผมก็ได้สั่งซื้อจาก LAZADA นะครับผม ก็เป็นกล่องสุ่มนี่ครับผม กล่องสุ่มอุปกรณ์ตกปลานะครับ ก็จะมีหลายราคาแต่นี่ผมซื้อมาในราคา หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า บาท แล้วก็จะเป็นหมวดหมู่ของตกปลาหน้าดินนะครับ ก็จะมีให้เลือกอยู่สามหมวด มีเหยื่อปลอม แล้วก็ชิ่งหลิว แล้วก็หน้าดินนะครับผม นี่ผมก็ลองซื้อของหน้าดินมานะครับ เดี๋ยวมาเปิดดูกันว่าจะคุ้มกับราคาที่เราจ่ายไหม หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า บาท รวมค่าส่งก็อยู่ที่ สองร้อย กว่าบาท เดี๋ยวมาดูกันว่าจะคุ้มไหมนะครับ มา มาเปิดดูครับผมนี่คือการชำแหละ การผ่าตัด จากการเขย่าแล้วไม่น่าจะเป็นอาหารปลานะครับ น่าจะเป็นอะไรสักอย่างนึงที่ไม่ใช่อาหารอืมทุกคนพร้อมกันแล้วใช่ไหมครับ พร้อมกันแล้วใช่ไหมครับ เดี๋ยวเปิดดูกันครับผม เดี๋ยวผมจะแอบดูก่อน เห็นแล้วครับ เห็นแล้วครับ โอเค เดี๋ยวไปดูกันครับ ไม่ ไม่เห็นละหน่อย ไม่เห็นละ
หันยัง
<laughs> หน่อยละ นี่ เห็นเลยไหมครับ โทษ
เห็นเลยส้มๆเลยครับผม
โอ้โห ห่อกันมาอย่างดีเลยนะครับ
ชุบจ้าเอ
โอ้ โคตรเจ๋ง ไส้เดือนแห้งครับ มันก็นี่ ไส้ไก่
ไส้ไก่
นะครับ เป็นไส้ไก่นะครับ กลิ่นต้องสุดยอดแน่นอน <laughs> ไส้ไก่
และลูกปัด
นะครับ นี่ เฮ้ย เราได้อะไรไม่รู้นะครับ เนี่ย
ตีเตียนเวลาปลากิน
ไอ้จ้า เนี่ยครับผม ได้ของที่ไม่คาดคิดนะครับ เนี่ย เจ๋งมากเลย เดี๋ยวเราแกะดูข้างในกันนะครับ เดี๋ยวดูก่อน นี่ ได้ตะกร้อใหม่ครับ อย่างเจ๋งสองอันนะครับ ตะกร้อก็ได้ นี่ทุ่นครับ งานนี้มันนะครับผม สำหรับปลาหน้าดินนะครับ ก็ได้ มาประมาณหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก ได้มาหกชิ้นนะครับ ในราคาหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าบาททุกคน แต่อันเนี้ย เห็นอันนี้แล้วตื่นเต้นมากเลย มันเป็นยังไง ไม่เคยใช้เลยครับ เนี่ย อันนี้เอาไว้ติดกับคันเบ็ดกะ นะครับ
อืม
แล้วนี่อย่างเนี้ย มันใช่จะได้นะ
อืมบ่เคยใช้
<laughs> ใช้ไม่เป็นนะครับทุกคน นะครับ หลังจากที่ลองศึกษาแล้วนะครับ นะ ก็ถือว่าเจ๋งเลยนะครับ ตัวนี้เวลาปลากินนะครับ มันจะมีเสียง เสียงดังมากเลยครับ มันจะมีเสียง เสียงดังมากเลยครับ <laughs> เมื่อกี้เอาซะตกใจเลย <laughs> นี่ฮะ นี่ครับ ก็ประมาณนี้ครับ ในราคา หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าบาทนะครับ ก็อยู่ที่ทุกคนจะตัดสินใจนะครับ ส่วนตัวผมก็ถือว่าโอเค ในระดับหนึ่งนะครับผม เพราะว่า บางชิ้นอย่างเช่นตัวนี้แถวบ้านผมก็หาซื้อไม่ได้นะครับ นะ ตัวนี้ก็ถือว่าสวยดีครับ ชอบ ชอบมากเลย ที่บ้านหายากเหลือเกินนะครับ ต้องแย่งกันนะครับ นี่ครับ อันนี้ก็เป็นไส้ไก่หมัก เพิ่งเคยเห็นเหมือนกันครับ ว่ามันใช้ตกยังไง มันต้องลองนะครับผม นะฮะ อันนี้ก็เป็นกล่องสุ่มราคาหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าบาทนะครับผม ถ้าทุกคนชอบ แล้วก็ ผลการตอบรับดีนะครับ ผมก็จะซื้อในระดับ สองร้อยเก้าสิบเก้า สี่ร้อยเก้าสิบเก้า ขึ้นไปนะครับ ตามลำดับ ถ้าผลการตอบรับ ดีนะครับผมก็จะซื้อมาเปิดให้ทุกคนดูเรื่อยๆนะครับ ใช้เป็นการตัดสินใจว่าราคานี้ มันคุ้มไหมกับที่เรา ต้องแลก นะครับ โอเคครับ ถ้าชอบ ถ้าอยากดูต่ออีกก็ช่วยคอมเมนต์บอกด้วยนะครับผม เราจะอัพไซส์ที่ใหญ่ขึ้น โอเคครับผม สำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับ